ข้อความที่ฉันจะส่งไปนั้นคือกล่าว ถึงเธอที่เป็นดังฝันที่ฉันต้องการ บรรยายแทนความในใจให้เป็นเรื่องราว ผ่านเพลงหวานหวานที่ฉันต้องการบอกกล่าว ให้เธอได้รับได้รู้ถึงเราเรื่องราว ของวันเวลาเหล่านั้นที่ฉันฝันเพ้อ ลองหลับตาลองเปิดใจรับฟัง กับข้อความเหล่านั้นที่อยากจะมอบให้กับเธอ แค่มีเธอจะมือด้วยกัน แค่มีกันเท่านั้นก็พอ แม้ปลายทางจะรุ่มร้อนคอยเธอมั่นใจกับฉันนอนะนอ แม้คืนวันจะเปลี่ยนผันไป แต่ทั้งหัวใจจะมีแค่เธอ แม้ข้างหน้าจะต้องเจอกับความเจ็บปวดแต่เพียงมีเธอจับมือแค่นี้เท่านี้ฉันก็อุ่นใจ
พี่จุ๋มนะครับคุณครูจารุวรรณ ภูกันดารนะครับหรือแม่จุ๋มของลูกๆชาวสกล ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์จะ เข้าสู่เส้นทางที่ หกสิบเอ็ด อย่างเป็นทางการนะครับผมในฐานะที่เป็น ผู้บังคับบัญชานะครับแล้วก็อีกสถานะหนึ่งก็คือเป็นน้องของพี่จุ๋มในฐานะที่เป็นผู้เคยปฏิบัติงานร่วมกันมาก็ขอให้พี่จุ๋ม เข้าสู่เส้นทาง ที่ หกสิบเอ็ด อย่างสง่างามมีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรง
ข้อความที่ฉันจะส่งไป
และ แวะเวียนมาหาชาวสกลเมืองกาฬสินธุ์
นั้นเพียง ถึงเธอที่เป็นดังฝันที่ฉันต้องการ
เรื่อยๆนะครับพวกเรายังคิดถึงท่านอยู่ครับขอบคุณครับ
พี่จุ๋
บรรยายแทนความในใจให้เป็นเรื่องราว
มตลอดระยะเวลาสามสิบ ปีนะคะ ขอให้พี่จุ๋มจงพักผ่อนแล้วก็มีความสุขกับครอบครัวไปใช้ชีวิตกับครอบครัวให้สนุกนะคะ
ผ่านเพลงหวานหวานที่ฉันต้องการบอกลา
ครับชื่นชมยินดีนะครับพี่จารุวรรณภูกันดารหรือใน
ให้เธอได้รับไปรู้ถึงเราเรื่องราว
นามของพี่จุ๋มของพวกเรานะครับ
ของวันเวลาเหล่านั้นที่ฉันฝัน
ถึงโอกาสที่ จะต้องเกษียณอายุราชการ หกสิบเอ็ด ปีนะครับพวกเราก็ชื่นชมยินดี และความบากบั่นของพี่ที่ทำงานร่วมกับพี่ๆน้องๆมาจนถึงวันนี้ขับเคลื่อนภารกิจงานสกล ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ของเรา ไปด้วยดีครับขอชื่นชมและก็ขอ แสดงความยินดีกับพี่ที่จะได้พักผ่อน นะครับในวัยเกษียณก็ขอให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้พี่ของเรานะครับมีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดไปครับ
ใช่ พี่จุ๋ม น้องอันเป็นที่รักของพี่นะ วันนี้เขาให้พูดในฐานะประธานโซนนะคะ ก็ในฐานะประธานโซน ก็รักพี่จุ๋มวันวันแรกเท่าไหน วันนี้พวกเราก็รักพี่เท่านั้นแหละค่ะ มากขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำโอเค เจอกันเมื่อชาติต้องการ
โอมย่อยอาจารย์ต่อไปคือสิว่ามีผู้ใดย่อยอาจารย์มาเหตุการณ์อยู่สำนักงานแล้วเนาะคิดถึงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ให้มีความสุขเด้อ
เรื่องความรักนั้นฉันไม่ค่อยเข้าใจมันสักอย่าง แต่พอเป็นเธอหัวใจฉันกลับต้องการ อยากให้เธอมอบความรักให้ฉันคนเดียว ลองหลับตาลอง
โชคดีนะ ขอให้นอนหลับสบายไม่ต้องมาทำงานสายๆอีกแล้วนะ
จุ๋มคิดถึงนะ
ความรู้สึก
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
<laughs>
เป็น
<laughs>
ใจเขาเจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหักเจ้าของ